สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันลองขับรถครั้งแรก แต่เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกัน Let's go เช้าแล้วเฮ้ยเช้าวันที่สดใสของฉัน ตริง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 ใครโทรมาอีกละฮัลโหลแกว่าไง นี่วันนี้ฉันมีอะไรจะอวดด้วยแหละ อะไรหรอ คือว่า พ่อฉันซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ฉันขับได้แล้วนะ เฮ้ย มันขับง่ายมากเลยอะแก จริงเหรอ ก็จริง บอกเลยว่าขับง่ายมาก ก็แค่สตาร์ทเครื่อง สับคันเร่ง เข้าเกียร์แค่นี้ มันไม่ใช่สับคันเร่งหรอกเนาะ เข้าเกียร์ เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ไปเลยจ้า เข้าเกียร์สองก็มันก็เริ่มแรงขึ้นน่ะ อย่างนี้นี่เอง โอเค แล้วแกจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ตอนไหน ก็วันนี้แหละว่าจะให้ว่าจะพาให้พ่อไปซื้อให้ ว่าจะพาพ่อไปซื้อไปดูหน่อย ไปช่วยเลือกด้วยนะ โหก็จริงนี่ บ้านแกรวยยังกะคฤหาสน์เลยแน่ ไอ้แม้ขนาดนั้นหรอก แค่นี้ก่อนนะ พ่อเรียกแล้ว อืมอืมที่จริงพ่อก็ไม่ได้เรียกหรอก ไปขอพ่อดีกว่า ดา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  สวัสดียามเช้ายามเช้าค่ะคุณแม่ จ้า พ่อทำอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ค่ะ โอ้ยอาหารเช้าเป็นขนมปังอีกแล้วมาก แต่ก็อร่อยดี พ่อ ว่าไงลูกฮะ คือว่าเพื่อนหนูมีรถมอเตอร์ไซค์กันหมดแล้วอะหนูอยากได้รถมอเตอร์ไซค์บ้าง อุ้ยลูก แล้วลูกขับรถเป็นหรอฮะ ก็ไม่เป็นนะคะพ่อ แต่ถ้าเกิดลองฝึกดูมันอาจจะได้ก็ได้นะพ่อ นะคะนะคะนะ ได้ไหมอ่ะแค่ครั้งเดียวเองนะคะพ่อ โอ้ย อ่อนพ่อขนาดนี้ จะไม่ให้พ่อจะไม่ให้พ่อยอมได้ยังไงเล่า นี่คุณอย่าใจอ่อนกับลูกมากนะเข้าใจไหม ก็มันอ่อนไปแล้วนะคุณ ลูกเราก็น่ารักขนาดนี้ แถมเป็นเด็ก แถมเป็นนักเรียนดีเด่นอีกด้วย ซื้อของขวัญให้ลูกสักชิ้นหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืม แล้วจะไปดูวันไหนลูก วันนี้เลยค่ะพ่อ วันนี้เลยนะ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  ได้สิจ้าลูกรักของพ่อ เฮ้ย บ้านเรามีเงินขนาดนี้ละ จะเอาไปใช้อะไรได้นะลูกเนาะ เดี๋ยวคุณจะไปไหน พาลูกไปดูรถไงคุณ เกินไปไหมคะ ไม่เกินไปหรอก พ่อขับเบาๆหน่อยนะ หนูกลัว อืม พ่อเอาเงินมายัง เฮ้ย อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วแหละ พวกพ่อติดรถไว้ตลอด จริงดิอ้าวเห เพื่อพ่อทำไมถึงอยากได้ล่ะฮะลูก ก็เพราะว่าเพื่อนหนูอ่ะมีรถมอเตอร์ไซค์กันหมดแล้วว่าสิคะ หนูก็เลยอยากมีบ้าง จะได้ขับไปโรงเรียน อืม อย่างนี้นี่เอง อ่ะ เดี๋ยวพ่อคุยกับพี่ผู้จัดการก่อนนะลูกนะ เลือกดูรถตามใจชอบได้เลยนะลูกนะ ค่ะพ่อ ว้าว วิ ดูรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า พี่คะลองขึ้นได้ไหมคะ อุ๊ย ได้เลยครับ อุ๊ย อุ๊ย เอาเรื่องนะเนี่ย คันนี้เท่มาก ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีชมพู ก็คงจะสวยดี ว้าว อันนี้มีอาวุธป้องกันตัวด้วยแฮะ นั่งได้สองคน เบาะแบบนี้ก็สวยดีนี่ อันนี้ก็นั่งได้สองคน แต่ว่าไม่มีที่พิงหลังของคนที่สอง เป็นแบบนี้นี่เอง อุ๊ย แต่ว่าเบาะอันนี้นิ่มมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยนิ่มจริงๆเลย ไปดูคันอื่นก่อนก็แล้วกัน อืม คันนี้ คันสีชมพูถูกใจฉันเลยอ่ะ อุ๊ย ดีไหมอ่ะ อุ๊ย เบาะแข็งจัง ถ้าเกิดเราไปนั่งด้านหลังนะ มีหวัง เจ็บตูดชัวร์ๆเลยอ่ะ อุ๊ย คันนี้ดีไหมเนี่ย สีสวยดี เอาคันไหนก็เลือกเลยดูเลยนะลูกนะ ค่ะป้า จะเรียกป้าหรือว่าพ่อกันแน่ฮะเราอ่ะ ชอบคันนี้นะเนี่ย แต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ คันนี้นี่แหละ ที่ฉันถูกใจที่สุด ดูสิ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะ โห มีหวัง สวยแน่ๆ พ่อจ๋าหนูเอาคันนี้ละค่ะ คันไหนเหรอลูกฮะ คันนี้ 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 เอาคันนั้นครับ เออ ไม่ล้างรถ ไม่เอาครับ ไม่ล้างครับ เดี๋ยวจะให้ลูกสาวไปขับครับ อ๋อครับ ไปลูกไป เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปอ่ะชำระบิลก่อนนะลูกนะ ชำระเงิน ลูกจะเปลี่ยนสีก็ได้นะเนี่ย ค่ะพ่อ ขับดีๆล่ะค่ะอุ้ยอุ้ยรถหนักจังวะเนี่ย โอ้ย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  เบรกตรงไหนแล้วเนี่ยเออถอยหลังโอ้ย มันหนักมากเลยเนี่ย ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป อึ๊บ อึ๊บ ค่อยๆไป ค่อยๆไป อืออืออือ ยังไงร้านเปลี่ยนสีรถนี่นา ค่อยๆไป ค่อยๆไปนี่แน่ เออ เอ้า ทำไมไม่ไปล่ะอ๋อ ลืมกดบิด นี่ นี่ อุ้ยกลับไม่เป็นแฮะ เออ เออว้าย สีนี้ดีไหมเนี่ย สีนี้สวยมาก เฮ้ยสีนี้สวยอ่ะเอาสีนี้ดีกว่า เสียไปตั้งพันหนึ่งละค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ถ้างั้นก็ขับรถเล่นอ้อมเมืองไปก่อนก็แล้วกันเออ เออ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าวิลองบิด บิดบูน วู้ บิดไปเลยบิดไปเลย เอา หนึ่งสองสามบูนฮ่าฮ่าหนุกจังเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเบรกไม่อยู่แน่ เฮ้ยเอาเบรกเบรกสิเบรกไอ้ เฮ้ยเบรกไม่อยู่เฮ้ยเบรกอีกแล้วไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกเบรกไม่อยู่อ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันด้วยเนี่ยโอ๊ย นั่นมันรถฉันนี่เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อบุกร้านผีเสื้อบุกร้าน ผีเสื้ออยากเอ้ย ใครบังอาจขับรถมาชนรถฉันเนี่ย เฮ้อรถราคาเป็นล้านเลยนะแต่ว่ามอเตอร์ไซค์มันแพงกว่านี่นา นี่เธอ อุ้ยโอ้ย เออช่วยด้วยช่วยฉันด้วยสิ ขอบคุณนะคะที่ช่วย ไม่เป็นไรแล้วเธออ่ะเป็นใครล่ะ ทำไมถึงมาชนรถฉันได้ขนาดนี้ล่ะเฮียและเนี่ยฮะ คือว่า ฉันขอโทษน่ะ คือฉันเพิ่งหัดขับรถคันนี้มา เพิ่งได้รถมาไม่กี่ชั่วโมงเองอ่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ แต่ว่ายินนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเธอจะรับผิดชอบยังไงล่ะฮะรถของฉันน่ะราคาเป็นล้านเลยนะ เออขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เฮ้ยพ่อฉันมีปัญญาจ่ายให้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าฉันขอมีมารยาทหน่อยก็แล้วกันน่ะ ขอโทษนะคะดิฉันไม่ได้ตั้งตั้งใจค่ะ คือฉันหาเบรกไม่เจอค่ะ ก็นั่นน่ะไอ้กำกำตรงนั้นน่ะ ตรงแฮนด์นั่นน่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ ทีหลังจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ฮะ โทรเรียกพ่อเธอมาคุยกับฉันสิ ได้ค่ะได้ค่ะ ฮะ คราวนี้เสร็จฉันแน่ พ่อฉันมา แกคงตะลึง พ่อ มาช่วยหนูด้วยค่ะ เป็นไรอะลูกคะเป็นไร คือว่าหนูขับรถชนรถคนอื่นค่ะ ตายแล้ว แล้วจะรับผิดชอบยังไงล่ะเนี่ยฮะ เออเหมือนจะเป็นผู้ชายด้วยค่ะ เขาบอกว่ารถราคา หนึ่งล้านกว่าค่ะ แค่หนึ่งล้านเองเหรอลูก ของเราเจ็ดล้านเลยนะ จริงเหรอคะ อืม พ่อเรียกมานะคะ หนูกลัว อืม เดี๋ยวพ่อไปนะลูกนะ เฮ้ยไอ้ลูกสาวจอมแสบเอ้ย เฮ้ย ได้รถไม่กี่ชั่วโมงเอง ทำ ทำไมถึงแสบขนาดนี้เนี่ย ขับรถชน รถของคนอื่นไปเรื่อยเปื่อยตะลุยตีเตื่อย โอ้ย ลูกคนนี้นี่ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ พ่อที่ฉันกำลังมาค่ะ เออ นั่นรถลูกเรานี่ มาแล้วค่ะ ไหนล่ะ พ่อช่วยหนูด้วย หนูกลัวแล้ว อุ๊ยไอ้จุ้ย ขอโทษนะครับท่านประธาน ผมไม่คิดว่าคนนี้จะเป็นลูกสาวของท่านประธานครับ รถแค่ล้านเดียว จะมาสู้อะไร จะมาสู้ได้อะไรฮะ นั่นดิ มาแข่งกับรถลูกฉันไหมล่ะ เจ็ดล้านเลยนะเว้ย ขอโทษครับท่านประธาน ผมไม่คิดว่า คนนี้จะเป็นลูกสาวท่านประธานนะครับ หน้าตาก็ไม่เห็นเหมือนบูรี่ พ่อคะไล่มันออกเลยค่ะ ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเลย พ่อไม่ต้องใช้อำนาจหรอกค่ะ หนูเปลี่ยนใจแล้ว อืม เออ แล้วแต่ลูกเลยนะ หนูขอคุยเองดีกว่า พ่อหลบไปเลย นี่แน่ เออ ฉันขอโทษนะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เออไม่เป็นไรครับ ตอนแรกฉันก็ไม่คิดว่า ฉันน่ะจะหาเบรกไม่เจออะค่ะ เฮ้ย ตอนแรกก็หาเบรกเจออยู่หรอก แต่ว่าพอหลังๆก็ลืมไป ก็เลยบิดแสลงจนมาชนรถคุณนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอะเป็นคนดีผมให้อภัยได้ เฮ้ย รอยแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมไปหาทางซ่อมเอาก็ได้ครับ เอาไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ค่าซ่อมรถนะคะ ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ทีหลังก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้หรอกนะครับ ราคารถแค่นี้ราคาแค่นี้เอง ซ่อมก็ไม่แพงหรอกครับ ค่ะ ถ้างั้นฉันขอไปก่อนนะคะ ครับ บ๊ายบายค่ะ ครับผม นี่พ่อเก่งแต่ใช้อำนาจเหลือเกินนะ คุยกับเขาดีๆ ก็รู้เรื่องแล้ว เฮ้ยพ่อขอโทษ พ่อไม่คิดว่าลูกจะขับรถไม่เป็น ไม่คิดว่าจะไม่จะมาเกิดเรื่องไม่คาดคิด ดีนะลูกปลอดภัยน่ะ ตอนแรกก็ตกใจอยู่ค่ะห่วย อืมอืม พ่อ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่นะเข้าใจไหม เออเออก็ได้ก็ได้ เกิด แต่ถ้าเกิดลูกอ่ะ บอกว่าพ่อมีกิ๊กนะ เรื่องนี้ ไม่ไหวไม่ไหว แฮ่ ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นกลับบ้านเรากันเถอะลูก ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ